สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะใบเฟิร์นอยู่ที่นี่ค่ะกับบุญถาวรสาขาพุทธมณฑลนะคะซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนี่ยเขาจะมีความพิเศษนิดนึงก็คือเขาเป็น Design Village นะคะอย่างที่เห็นด้านหลังนี่เลยก็คือมีครบครันทุกอย่างสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะคะเรียกได้ว่าถ้าพากันมาทั้งครอบครัวนะคะที่นี่ครบทุกอย่างจริงๆค่ะ เอาล่ะตอนนี้พร้อมแล้วทุกคนพร้อมยังคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าปะ ตอนนี้ค่ะใบเฟิร์นขึ้นมาที่ชั้น2นะคะที่บุญถาวรสาขาพุทธมณฑลแล้วค่ะก็เรียกได้ว่าทางชั้นเนี่ยเขาจะมีทั้งสุขภัณฑ์แล้วก็กระเบื้อง Import แบบเยอะหลากหลายมากๆแล้วก็มีตรง Design Service ด้วยนะคะ โอ้โฮตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจัดอะไรกันค่ะสีสันสดใสมากขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บก็คือเจอเลย แล้วตอนนี้ค่ะใบเฟิร์นก็มาอยู่ที่บูธ Design Matters by novabath ค่ะก็เป็นสินค้านำเข้านะคะของแบรนด์นี้เนี่ยโดยบริษัท Nova Trenda จำกัดค่ะซึ่งตอนนี้มองซ้ายมองขวาคือต้องบอกว่าเขามีการจัดวางได้แบบสวยมากสะดุดตามากจนใบเฟิร์นรู้สึกว่า อยากจะยกเซตนี้ไปไว้ที่ห้องน้ำที่บ้านใบเฟิร์นเลยล่ะค่ะทุกคน คือเดินมาปุ๊บใบเฟิร์นรู้สึกว่าไม่เคยเห็นดีไซน์แบบนี้ที่ไหนมาก่อนนะคะแล้วตัวเนี้ยเขาเป็น solid stone นะคะแล้วก็ตัวอ่างตัวเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันเลยตัวอ่างก็ค่อนข้างที่จะลึกมากค่ะสมมุติว่าใบเฟิร์นล้างหน้านะคะรับรองว่าน้ำไม่กระเด็นแน่นอน
อันนี้คือชอบมาก
อันนี้คือชอบมาก
ก็ตัวก๊อกเนี่ยก็มีแบบดีไซน์ที่แบบค่อนข้างเรียบหรูสีดำตัดกับสีขาวโอ้โฮแล้วก็พอมาส่องกระจกปุ๊บรู้สึกวันนี้ใบเฟิร์นสวย
เป็นพิเศษหรือเปล่า
เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกแบบ สะดุดตามากน่าสนใจมากเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะคะ ก็จะมีเป็น shower panel ค่ะ อันนี้คือออกแบบฟังก์ชันเขาค่อนข้างดีเป็น all in one เหมือนยกเซตนี้ไปที่บ้านเหมือนกับว่าได้ทำสปาที่บ้านเลยนะคะ แต่แอบสังเกตว่าข้างนอกค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบสายสเปรย์นะคะแบบสายฉีดก็แบบเป็นสีดำ แล้วก็แม้กระทั่งแบบวาล์วปรับน้ำอะก็เป็นสีแบบเข้ากันเข้ากัน โอ้โฮและอันนี้คือแบบดูเป็น centerpiece มากๆอ่างค่ะแบบน่านอนมากเลยใบเฟิร์นขอลงไปแช่ในอ่างได้ไหมคะ <chuckles> ตอนนี้รู้สึกแบบว่าถ้าได้แช่อ่างใบนี้เนี่ยจะต้องแบบสบายมากๆเลยค่ะแล้วก็สังเกต แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาจะมีการจัดวางที่ตรงเนี้ยมีการออกแบบให้เหมือนกับเป็น color palette อะไรอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ เราเชื่อว่างานดีไซน์เนี่ยสามารถอยู่ได้ในทุกสถานที่แล้วก็ทุกๆประสบการณ์ก็เลยเฟ้นหางานดีไซน์เพื่อตอบโจทย์ในทุกๆไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ โอ้ ฝั่งนี้ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม ฝั่งนี้เขาก็จะมีเป็นก๊อกนะคะหรือว่าจะเป็นชุดฝักบัวแบบนี้ แล้วก็เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยสแตนเลส304นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนคงบอกว่าน่าสนใจแล้วก็อยากจะทราบแล้วล่ะค่ะว่าใครที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังไอเดียหรือว่า Concept Design Matters by novabath ค่ะ แล้ววันนี้ใบเฟิร์นโชคดีมากเลยที่ได้มาอยู่กับคุณเมเม่นะคะ หรือว่าคุณอิสรีย์ตรงกมลธรรมค่ะ เป็นหนึ่งในผู้บริหารของบริษัท โนวาเทรนด้า จำกัดนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็แหมวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงบริษัทค่ะ แล้วก็แบรนด์ NOVABATH ของเรากันหน่อยดีกว่าค่ะคุณเมเม่
คือบริษัทของเราเนี่ยเปิดมานานกว่า 40 ปีแล้ว เรานำเข้าอุปกรณ์สุขภัณฑ์แล้วก็สินค้าในห้องน้ำเนี่ยมานานมาก
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะขายอยู่ตามร้านค้า Modern Trade มาตลอด ส่วนในบริษัทเนี่ยเรามีแบรนด์หลากหลายมาก เรามีแบรนด์ Damixa ที่นำเข้าจากเดนมาร์ก เรามีแบรนด์โซเนียนำเข้าจากสเปน
อื ม
และที่สำคัญที่สุดคือเรามีแบรนด์ in-house ของตัวเองก็คือแบรนด์ NOVABATH เนี่ยแหละค่ะค่ะ
อาแล้วก็พูดถึงตัว Core Values ของเราบ้างดีกว่า
คือ core values ของบริษัทเนี่ยจริงๆเนี่ยเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งคือเรื่องของห้องน้ำในฝันเนาะ
ค่ะ
คือส่วนใหญ่ในเวลาเราสร้างบ้านอะนะคะ
อา
เราจะลืมห้องน้ำกันบ่อยมากทั้งที่จริงๆแล้วเป็นห้องที่สำคัญมากๆเลยเราใช้เวลา
ต้องใช้ทุกวันด้วย
ต้องใช้ทุกวันทุกคนต้องใช้ห้องน้ำ
<chuckles> ค่ะ
คือแต่ทำยังไงให้ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยเราอยู่แล้วยังมีความสุข
คำว่า Design Matters ของเราที่เป็นคอนเซปต์เนี่ยมาจากอะไรคะ
อืมค่ะเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะคือจริงๆอย่างที่แจ้งก่อนหน้านี้เนาะว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราพยายามจะสร้างขึ้นมาเนี่ยคือห้องน้ำในฝัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่ในประสบการณ์ไหนมีข้อจำกัดอย่างไรพูดอย่างงี้ดีกว่านะคะคราวนี้เนี่ยเราเลยมานั่งคิดว่า ของสวยๆงามๆอะเนาะของดีไซน์เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า
อา ค่ะ
base ไม่ได้เป็นดีไซเนอร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะชอบดูของที่เป็นงานดีไซน์ตั้งแต่ไหนแต่ไรอะนะคะแต่ว่าของที่เป็นงานดีไซน์ส่วนใหญ่เนี่ย
อ้อ
ต้องพูดตรงๆว่าราคาค่อนข้างสูง
อืม
เห็นแล้วอยากได้มาไว้ที่บ้านแต่ว่าโอ้โฮซื้อไม่ไหวจริงๆเราเลยมาคิดว่าจริงๆแล้วดีไซน์เนี่ย matters
อา
Design matters ก็คือว่าดีไซน์สำคัญนะ
อื
ทุกๆอย่างรอบตัวเราในทุกประสบการณ์เนี่ยคือการออกแบบหมดทำยังไงให้ดีไซน์เป็น
ม
matters ในห้องน้ำของคุณสร้างห้องน้ำในฝันของคุณขึ้นมา
ค่ะ
นั่นคือจุดมุ่งหมายและจุดเริ่มต้นนะคะ
อ
คราวนี้เราก็เลยมานั่งคิดว่าเราเนี่ยต้อง
ืม
หาสินค้า
ค่ะ
ที่มีความแตกต่าง1 2 คือเป็นสินค้าที่ครอบคลุมทุกอย่างครบหมดเลยเป็น
อืม
one stop service คือเราจะ select มาแล้ว
อือฮึ
ว่าอันเนี้ย คือสินค้าที่แตกต่างและนี่คืองานดีไซน์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันต้อง
ค่ะ
affordable มันต้องราคาสบายๆ
อืม
ใครๆ ก็จับต้องได้ คือเราอยากเข้าห้องน้ำอะเนาะ เรารู้สึกว่า
ค่ะ
โอ้ฉันมีความสุขจังเลย ไม่อยากให้มองรู้สึกโอ้ตายแล้วเครียดมากเลย ใช้เงินไปเท่าไหร่ในห้องน้ำห้องนี้budget
โอ้โฮ
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่อยากให้คิดแบบนั้นอะนะคะ
ค่ะ อา
เรามาเจออ่างหินเทียมตัวนี้เรารู้สึกว่าโหอ่างหินตัวเนี้ยแปลกสวยไม่เหมือนใคร
ใช่
และที่สำคัญคือว่า เราสามารถทำตลาด เราสามารถทำราคาให้ทุกๆ คนสามารถมีอ่างตัวเนี้ยอยู่ที่บ้านของเขาเองได้ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวของ shower panel
ค่ะค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าจริง ๆ มันจบก็ได้ทั้ง
ค่ะ
rain shower ได้ทั้ง hand shower ที่สำคัญที่ได้เพิ่มขึ้นมาคือตัวนวด
อืม
คือเหมือนคุณได้สปาอยู่ในบ้านของตัวเอง
อืม
แล้วหน้าตาเขาเนี่ยก็เป็นงานดีไซน์ กระจกสั่งตัดเนี่ยจะเป็น สินค้าใหม่ที่เราเพิ่งนำเข้ามานะคะ ของเราเนี่ยไม่เหมือนที่ไหนเลย หรือแม้กระทั่งตัวของฮาร์ดแวร์เองตัว handle ตัวทุกอย่างเนี่ยเราคิดมาเผื่อทั้งฟังก์ชัน
ค่ะ
แล้วก็ความสวยงามให้มันเข้าครบครันกันทั้งชุดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้จริงๆมันเรามีอีกเยอะค่ะ มีทั้งตัว accessory ที่เข้าชุดอย่างที่เห็นด้านหลังนะคะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของ color palette ของเราคือ
อะฮะ
สมัยนี้เนาะเทรนด์ก็
ค่ะ
คนเราก็ชอบ option อยากได้สีอื่น
อืม
เรามี color palette ให้เลือกคุณก็เลือกได้ อีก part หนึ่งเนี่ยจริงๆเป็นงานเป็นพวก product stainless คราวนี้เราก็มีจัดเซตให้ครบครันอีกเหมือนกัน
ทีนี้คุณเมเม่มองตลาดของไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ยังไงบ้างคะ
คือจริงๆเนี่ยมีอยู่ 3 จุดหลักๆที่ส่วนตัวนะคะมอง
อืม ค่ะ
คือจุดแรกเลยคือเรื่องของ DIY
อืม
คือคนสมัยนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับในเรื่องของ do it yourself หรือ DIY
อา
คือชอบทำเอง ชอบทำอะไรเอง น้องเฟิร์นดื่มกาแฟไหมคะ
ดื่มค่ะ
สมัยนี้เนี่ยคนเด็กสมัยนี้แล้วกันเนาะก็จะชอบกาแฟดริป
อา ใช่ๆ
กาแฟทำเองที่บ้าน house made coffee
ค่ะ อา
เพราะว่าจริงๆ แล้วคนสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับวิธีการมากขึ้น เพราะว่า
อือฮึ
1. เขามีความรู้เรื่องวัสดุ
ค่ะ
2. เขามีความรู้เรื่องของวิธีการต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องของแบรนด์หรือเรื่องของสินค้าต่างๆเนี่ยเขาทำ
อา
research มาหมดเลย
ใช่ค่ะ
อย่างที่2เนี่ย จะเป็นเรื่องของ renovation
อืม
คือแอบสังเกตค่ะ ถ้าดูในเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ยจะเห็นมีกระทู้หรือมีหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่อง renovation เยอะมาก
ใช่
before and after เปลี่ยนห้องแถวให้เป็นร้านกาแฟสุดชิคตั้งง่ายๆทำง่ายๆ
ใช่ๆ
เปลี่ยนง่ายๆ
อืม
ไม่ชอบเอาออก อยากได้อันใหม่เปลี่ยนเข้า
อา
ค่ะแต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องสบายสบายกระเป๋า
ใช่
หรือว่าคนสมัยนี้จะมีเรื่องของที่ผ่านมานะคะ คือมันจะเป็นเรื่องของ health เป็นเรื่องของการอยู่บ้าน เนี่ยไม่ว่าแบบนี้มันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเลย
ใช่
เพราะว่าจะเกิดจากเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ
อืม
2 เดือนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยแน่นอนคือเรื่องของออนไลน์
อา
คือออนไลน์ยังไงก็ต้องมาอย่างที่บอกคือเราก็พยายามทำแพลตฟอร์มของเราอะนะคะให้รองรับในจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเว็บไซต์เรื่องของช้อปปิ้งออนไลน์ใน
ค่ะ ค่ะ อืม
channel ต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของโซเชียลมีเดียด้วย
ค่ะ ว้าวอยากให้คุณเมเม่ค่ะฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะก็จริงๆอยากให้ลองเปิดใจดูนะคะกับแบรนด์ NOVABATH แล้วก็โดยเฉพาะ Design Matters จากเรานะคะก็อยากจะให้โอกาสทางแบรนด์ NOVABATH สร้างห้องน้ำในฝันกับคุณไปด้วยกันละกันนะคะ
โอเคค่ะขอขอบพระคุณคุณเมเม่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมถ้าคุณบอกว่าอยากจะมาสัมผัสกับบูธสวยๆแบบนี้อยากจะมาดูไอเดียในการตกแต่งห้องน้ำที่บ้านของคุณแล้วก็คุณสามารถมาได้จนถึงวันที่30สิงหาคมเลยละค่ะและเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะก็จะมีการซื้อสินค้าค่ะครบตามจำนวนที่มีการกำหนดไว้คุณจะได้รับ voucher ไปเลยแล้วก็สามารถนำไปช็อปต่อกับ category อื่นๆได้ด้วยนะคะสุดพิเศษขนาดนี้ห้ามพลาดค่ะกับ NOVABATH แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ